สวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม mini world block art ค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดครั้งแรกของพี่ขวัญนะคะ ในเกม mini world เลยนะคะทุกคนก็จะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าเอาชีวิตรอดในป่าดงดิบค่ะทุกคน ใช่แล้วค่ะ เนื่องจากมีอัปเดตนะคะ ป่าดงดิบมานะคะ พี่ขวัญก็เลยจะเล่นนะคะ เน้นไปทางในป่าดงดิบนั่นเองนะคะ พี่ขวัญจะสามารถจับน้องลิงได้ไหม สามารถสู้เสือได้ไหม หรือว่าจะสามารถไปสู้บอสงูขนนกได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอเค ฮู้มาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีของเริ่มต้นมานะคะ ก็มีชุดนะคะ แล้วก็มีพวกเอ่อขวานไม้นะคะ แล้วก็อีเตอร์ไม้นั่นเองนะคะ มีท็อตแล้วก็มีอาหารให้เรานั่นเองนะคะ อุ้ยพี่ขวัญเจอน้องหมูหลับอยู่เนี่ย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักมาก เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงแกนะน้องหมู เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันไงล่ะ จะได้เป็นครอบครัวหมู <laughs> โอเคค่ะทุกคนงั้นพี่ขวัญตัดไม้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเคตัดไม้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำไปตาม quest ที่เขามีให้เราทำเลยนะคะ อุ้ยเออเหมือนว่าพี่จะเห็นแกะทุกคน แกะก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ เราต้องไปฆ่าน้องแกะแล้วก็เอาขนมา ใช่แล้ว น้องแกะเยอะมากเลยตรงนี้ ขอขนหน่อยนะน้องแกะ แบะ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  ขอขนหน่อย ขอขนหน่อย โอเค ขอขนหน่อยจ้า ได้แล้วทุกคน อุ้ย มีของด้วยมีไห นี่แน่ อ้าว ทุบไห ไม่ได้อะไร <laughs> ทุบไหไม่ได้อะไร น้องแกะ น้องแกะ พี่ขอเนื้อและขนหน่อย ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอเคค่ะทุกคนพอและ เราเหลือน้องแกะไว้เลี้ยงบ้างนะคะ <laughs> น่าสงสารน้องนะคะ <laughs> อุ้ย ตรงนี้มันมีแม่น้ำด้วยค่ะทุกคน หู สวยมากอะ จริงๆ น่าสร้างบ้านตรงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็อยู่ใกล้กับป่าดงดิบอยู่แล้วนะทุกคน อ่า ถือว่าตรงนี้ก็เป็นป่าดงดิบด้วยแล้วกันนะ <laughs> เฮ้ย พี่ขวัญจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ ดูดิดอกบัว ฝั่งนู้นก็มีน้องไก่ น่าสนใจมากทุกคน ตอนนี้เราต้องรีบตัดไม้ก่อนนะคะ อุ้ยทุกคน มัน มันจะมืดหรือเปล่าเนี่ย หรือพี่ขวัญคิดไปอ้อพัง <laughs> พังจ้า ของพังทุกคน โอเค งั้นเราต้องมาคราฟก่อนนะคะ โอเคครับไม้ แล้วก็คราฟ stick ด้วย ครับ โต๊ะคราฟเลยค่ะ นี่ได้โต๊ะคราฟเลยทุกคน และเราก็จะคราฟไปเลย quest เขาให้ craft อีเตอร์ไม้ค่ะทุกคน เรามีอีเตอร์ไม้อยู่แล้วให้เรา craft อีกทำไมเนี่ย โอเค craft ก็ craft อ่า ครับมาแล้วต่อไปเขาบอกว่าให้คราฟเตาหลอมนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ขุดหินเลยนะคะโอเคเราต้องคราฟขวานต่อนะเพราะว่าไม่มีขวานตัดต้นไม้แล้วนี่ได้มาแล้วทุกคนโอ้ยทุกคนกำลังจะมืดแล้วอะเตียงคราฟไงอะโอ้ได้แล้วค่ะทุกคนเตียงเตียงมันใช้ขนสีขาวนะคะแล้วก็ใช้แผ่นไม้แล้วก็ใช้สติ๊กด้วยค่ะทุกคนอุ้ยเป็นการคราฟที่ดูยากนิดนึงนะคะโอเคแต่ว่าตอนนี้เรามีเตียงแล้วค่ะทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกนายคือใครน่ะนายคือใครอะได้มาได้ไงอะอ๋อมีการให้แลกไอเทมนั่นเองนะคะเป็นพ่อค้านะคะอืมฉันไม่มีอะไรจะแลกเลยนะตอนเนี้ย <laughs> ฉันไม่มีดาวแม้กระทั่งหนึ่งดวง <laughs> เฮ้ยทุกคนมันมืดไวมากมันมืดไวมากๆเลยงั้นพี่ขวัญก็ขอนอนตรงนี้เลยแล้วกันนะอ่าเช้าแล้วโอเคเราจะทำที่ตรงนี้ให้เป็นเอ่อที่เก็บของก่อนแล้วกันเยี่ยมตอนนี้เรามีหีบสองอันแล้วค่ะเราก็จะหีบวางไว้ตรงนี้ใช้แร่เอาไว้เก็บของนะทุกคนเราต้องเอาโต๊ะนี้ไปด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มหาหินค่ะรู้สึกว่าตรงนู้นมันก็มีหินเลยนะทุกคนแค่เดินไปก็ถึงแล้วเนี่ยปุ๊บอ๋อไม่ต้องไปถึงตรงนู้นตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนขุดลงไปตกได้เลยนะเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวโอเคขุดหินกันดีกว่าขอหินให้ผมโอเคได้หินมาละน่าจะน่าจะพอทำโต๊ะคราฟได้เอ้ยเตาเผาได้อยู่นะทุกคนโอเคเรากลับมาแล้วทุกคนเราไปขุดแบบไวมาก <laughs> เรากลับมาแล้วจึ๊บเราจะมาคราฟเตาเผากันดีกว่านะคะโอ้ต้องใช้ดินด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ก้อนหินนั่นเองนะคะโอเคคราฟเตาหลอมมาเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราต้องคราฟถ่านดำถ่านดำในที่นี้พี่ว่าก็คือต้องเผาไม้แหละทุกคนใช่นั่นไงใช่ไหมเออนี่ไงถ่านดำโอเคเผาไปครับผมโอเคเราได้ถ่านดำแล้วต่อไปเขาบอกว่าให้หลอมแท่งเหล็กนะจ๊ะว้าวเราจะไปหลอมแท่งเหล็กที่ไหนเนี่ยงั้นเราเผาอาหารไว้ก่อนดีกว่าพี่ขวัญจะอัปเกรดที่ขุดด้วยนะคะให้มันเป็นที่ขุดหินแล้วกันนะคะมันจะได้แบบว่าขุดนานๆขุดไวๆนะทุกคนอ่ะอัพขวานด้วยเสียงอะไรอ่ะเสียงมันอยู่เหมือนอยู่ข้างหูพี่เนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไม่นะโอเคทุกคนเราต้องเอาโต๊ะคราฟไปด้วยตอนนี้เผาอาหารเสร็จแล้วเอาเตาเผาไปด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปขุดแร่กันนะคะทุกคนเราจะไปขุดหาแร่กันดีกว่านี่เราต้องเข้าป่าดงดิบหน่อยสิ เออ ไหนๆก็ชื่อโปรเจกต์ว่าเอาชีวิตรอดในป่าดงดิบ เราต้องอยู่ในป่าดงดิบทุกคน นี่ไง นี่ไงพี่ว่าขุดตรงนี้ดีไหม เนี่ยขุดลงไปเชื่อว่าต้องมีถ้ำข้างล่างแน่ๆชัวร์ป้าบไปพี่เชื่อว่าข้างล่างจะต้องมีแร่ iron ให้พี่แน่นอน เดี๋ยวถ้าเกิดเราหา iron เสร็จนะคะ พี่ขวัญก็น่าจะสร้างบ้านแบบเล็กๆนะคะ ทุกคนบ้านเล็กๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสำรวจกันในป่าดงดิบนี้นะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน จะมีน้องลิงหรือเปล่า จะเจอเสือหรือเปล่านะคะ ต้องมาลุ้นกัน เรากด M ใช่ไหม เพื่อดูพิกัดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ความสูง ห้าสิบเอ็ด ค่ะทุกคน อาจจะต้องขุดลงไปอีกเยอะเลยนะคะ เอ้ย วู้ นี่น่าจะเป็นเหล็ก เฮ้อ ฟ้าผ่า นี่น่าจะเป็นเหล็กนะทุกคน โอเค เปลี่ยนเป็นที่ขุดหินก่อน เย้ เราจะได้ iron แล้ว นี่ไง เราจะได้ iron แล้ว เยี่ยม อุ้ย เยอะด้วย เยอะด้วย เราก็จะวางเตาเผานะคะ แล้วเราก็จะเผาตรงนี้เลย ปึ๊บ เผาแร่ให้หมด เออ เอาเนี่ยแหละ เอานี้ไปใช้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราอัปเกรดอยู่แล้วทุกคนไม่เป็นไร <laughs> อุ้ย ได้รับผลงานแล้ว ต่อไปเขาบอกต้อง craft อีเตอร์เหล็กนะคะ อุ้ย อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นถ่าน เยี่ยม ทาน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  เอ้ย ขึ้นมาดูก่อนสิ ตอนนี้เราเผา iron ไปแล้วใช่ไหม วู้ ใส่ถ่านเข้าไปก่อน มันไม่เผาให้เราต่อ โอเค ต่อไปเราก็จะ craft อีเตอร์เหล็กเลยนะคะ ตามที่ quest เขาบอกให้ทำเลยนะ craft เลย โอเคค่ะ โอ้ ต่อไปเขาบอกให้เราเก็บเพชรดิบ มาถึงก็ให้เราเก็บเพชรเลยเหรอ <laughs> เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย เราเนี่ยยังไม่ได้สร้างบ้านเลยนะทุกคน โห ภารกิจนี้น่าจะยากอยู่นะคะ ในการหาเพชรเนี่ย ไม่รู้ว่าเกมมินิเวิร์นี่จะหาเพชรยากหรือเปล่านะทุกคน ขอ iron อีกได้ไหมอ่ะ เพราะว่าอยากทำดาบอะทุกคน กลัวแบบเราเข้าไปสำรวจในป่าดงดิบแล้วเราเจอเสือแล้วสู้ไม่ได้ทำไงอ่ะ ถูกไหม เออ เจอพ่อมงพ่อมดอะไรอย่างงี้อ่ะ แต่เราสู้ไม่ได้เราก็ตายนะ อุ๊ย เหมือนรู้ว่า พูดปุ๊บมาปั๊บขอบคุณนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขุด iron อันนี้หมดพี่ก็จะเผาแล้วก็จะขึ้นไปสร้างบ้านแล้วนะคะ โอเค ไป ครับเลยจ้า ดาบสั้นนะคะ อุ้ยเขามีแบบหลาว หลาวคืออะไรนี่ดาบพลังงานนี่คือน่าจะเป็นดาบเพชรนะทุกคนอู้ โอ้ my gosh โอเค ถือว่าตอนนี้เราก็มีของแบบป้องกันตัวแล้วนะคะทุกคน เราจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ว้าย มีตัวอะไรมาน่ะ อ้าย อย่ามายุ่งกับหนูนะ นี่แน่ นี่แน่ อู้ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นเหมือน skeleton อืม โอ้ ข้างนอกมันมืดจริงๆด้วยทุกคน แล้วก็ฝนตกหนักมาก ว้าว เราต้องกลับไปที่เดิม ไม่นะ อย่ามายุ่งกับเรา อุ้ย ทุกคนมีเด็กหลง สวัสดีจ้า พี่คะ พี่คะ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ขอลายเซ็นเหรอ โอ๊ย เอามาตีพี่ทำไมเนี่ย โอ๊ย เจ็บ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  โอ้โห น้องไม่ได้เป็นมิตรนี่นะทุกคน ไอตัวนี้ก็ไม่เป็นมิตรเลย นี่แน่ นี่แน่ ไม่เป็นไร เรามีดาบแล้วค่ะ เราไม่ต้องกลัว เราไม่เคยเกรงกลัวอะไรอยู่แล้วน่ะ น้องกายอยู่บ้านกับพี่เหรอ โอเค พี่นอนดีกว่าทุกคน <laughs> อ่า เช้าแล้ว ฝนก็ยังไม่หยุดตก <laughs> เช้าแล้วแต่ฝนไม่หยุดตกเลย โอ้ยมองไม่เห็นน่ะ <laughs> โอ้ยฝนมันตกหนักมากเลยนะทุกคน โอเค งั้นพี่เริ่มสร้างบ้านเลยดีกว่านะคะทุกคน เราก็จะทำการคราฟของเลยนะคะ คราฟไม้ให้หมดเลย อ่า ไม้ที่เราตัดมาครับเป็นไม้ให้หมด เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ละ โอเคค่ะ พี่ขวัญนะคะ ก็จะเลือกสร้างบ้านตรงนี้ค่ะทุกคน มันจะได้เข้ากับชื่อโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะคะ เอาชีวิตรอดในป่าดงดิบ อ่า บ้านเราก็จะต้องอยู่ที่โซนป่าดงดิบนั่นเอง
Okay.
อ่ะ อุ้ย อันนี้ทุบทิ้งเลย ไอ้หนามเนี่ย น่ากลัว อย่าเก็บไว้ แหม ทุบทิ้ง เราจะสร้างตรงนี้เลยนะจ๊ะ ฝนก็แบบตกหนักมากเลยทุกคน ไม่ยอมหยุดเลย ว้า อืม นี่แหละมาทำไม ฉันกำลังจะสร้างบ้าน อย่ามายุ่งได้ไหม <laughs> อาจจะต้องปักทอช อ้า อุ้ย ตกใจหมด นี่แน่ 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 เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกอะทุกคน มันตกนานมากเลยอะ โอเค ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วเนะจ๊ะ เว้ย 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 เจ้าตัวนี้ เราจะให้มันระเบิดไม่ได้ ไม่งั้นบ้านของเราจะต้องเป็นหลุมเป็นบ่อแน่นอน ตีไป อ้าว โอ้โห มันระเบิดแรงมากเลยทุกคน โอ้ my gosh โอเค ทุกคน พี่บอกว่าไม่ใหญ่ใช่ไหม อืม ไม่ใหญ่จริงๆ <laughs> ไม่ใหญ่เหรอ นี่ใหญ่อยู่นะเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำเข้ามาอย่างนี้ มีประตูตรงนี้พี่จะทำรั้วนะคะ เพื่อความสวยงามของบ้านนั่นเอง นี่กำลังทำหลังคาบ้านของเราจะเสร็จแล้วนะ ฝนจะได้ไม่ต้องเข้าบ้านเราแหละ อืม
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็ได้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วู้ฮู้ ทุกคนดูบ้านดิ สวยเปล่า อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าคับด้วยคุณภาพจริงๆนะคะ หืม พี่ขวัญชอบบ้านตัวเองมากเลยทุกคนดูดิ มันสวยมากเลยอะ ถึงมันจะเล็กนะคะ แต่ว่ามันก็ออกมาดูดีนะคะทุกคน อ่า เข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า นี่ ในบ้านของเราก็จะมีโต๊ะคราฟเตาเผา จะมีที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีกองไฟด้วยค่ะ และก็เตียงนั่นเอง อู้ เป็นบ้านหลังเล็กที่ก็ไม่เล็กนะคะ ทุกคนเข้าไปข้างในก็ใหญ่อยู่นะ โอเค สวยเปล่า ถ้าน้องๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ขวัญด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสำรวจกันในป่าดงดิบกันดีกว่านะคะ ทุกคน ไปกันเลย จะเจอน้องลิงหรือเปล่า เอ๊ะ ต้องมองบนต้นไม้ หุ้ย เจอลิงแล้วทุกคน น้องลิงเจ๊กเจ๊ก โอ้ย แต่พี่ไม่มีกล้วยให้น้องเลยง่ะ ดูสิ ดูสิ ดูน้องดิ <laughs> น้อง alert มากเลยทุกคน โอ้ย อยากได้ลิงอะทุกคน อุ้ย นั่นก็ลิง อุ้ย แถวบ้านเราลิงเยอะเลยนะทุกคน <laughs> ลิงเพียบเลย โอเค อุ้ย เจอกล้วยแล้วทุกคน เราจะต้องเอากล้วยมา อืม จริงๆกล้วยมันมีตั้งหวีหนึ่งอะ มันควรจะให้เราเยอะกว่านี้นะทุกคน <laughs> มัน drop ให้เราแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ <laughs> มันควรให้เราเยอะกว่านี้ดิ อยากรู้ว่าจะเอาต้นกล้วยยังไงอะทุกคน เราตัดมาเราจะได้ เอ่อ sapling ต้นมันหรือเปล่านะ อุ้ย นี่ไงได้ต้นกล้าต้นกล้วยแล้วทุกคน นี่ไง เดี๋ยวเราไปปลูกที่บ้านดีกว่านะคะ แบบว่า เอ่อ ปลูกต้นกล้วยเยอะๆ เราจะได้แบบว่ามีน้องลิงอยู่เป็นเพื่อนเยอะๆนะคะ เฮ้ย มีก้าวแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าจะจับได้ปะ อุ้ย พี่ว่าตรงนี้มันเป็นโซนป่าดงดิบที่ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ โอ้ทุกคนเรายังไม่เห็นพีระมิดเลย โอ้ แต่ว่ามันมีไปได้อีกทุกคน เนี่ยมันไปทางนี้ได้อีกเลยอะ อุ้ย เหมือนพี่จะเห็นเสือ ใช่หรือเปล่า นั่นใช่เสือหรือเปล่า กระโดดหยองแหยงหยองแหยงอยู่ทางนู้น <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เราไปดูกันดีกว่าทุกคน เสือแหละเสือ เออ เสือ เราเจอเสือ อู้ ฝนตกอีกแล้ว เสือจริงด้วยทุกคน เราเจอเป็นฝูงเสือเลย โอ้ย เจ็บอีกแล้ว เดินชนไปมั่วหมด ขอพี่ขวัญปราบเสือแล้วพี่ขวัญจะกลับบ้านเลยทุกคน พี่ขวัญไม่ค่อยชอบฝนตกเลยอะ มันมืดมากเลยอะเกมเนี้ย เฮ้ย เสือมาแล้ว เสือมาแล้วสองตัวเจอลิงด้วย ย่า เจ้าเสือ โดนฉันติแน่นอน นี่แน่ โอ้ย ฆ่าเสือไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เฮ้ยทุกคนเราเจอน้องลิงใช่ปะ เราจะทำการลองเทมน้องลิงดูนะคะ ไม่รู้ว่าน้องลิงจะชอบเปล่า น้องลิงจ๋า รักพี่ โอ้ แค่สองครั้งเราก็ได้น้องลิงมาเป็นพวกแล้วทุกคน อ่าฮ่า น้องลิง ไปเลยตามพี่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะอุ้ยมีอีกหนึ่งตัวค่ะทุกคนโอ้ แค่หนึ่งอันน้องลิงก็สนใจแล้วอ่ะอุ้ยยังมีอีกหนึ่งตัว เราจะต้องมีฝูงลิงที่บ้าน อ่าทำไงดีทำไงดีน้องกระโดดโอเคน้องลิงรักพี่รักพี่อุ้ยว้าวพี่ดูมีเสน่ห์กับลิงนะเนี่ยทุกคน <laughs> ลิงสนใจพี่เต็มเลยเราจะกลับบ้านกันแล้วนะซึ่งตอนเนี้ยพี่ว่าพี่หลงบ้านแล้วนะป้าป้าไอ้อ้า น้องลิงน้องลิงหิวกล้วยน้องลิงไม่ช่วยเลยน้องลิงช่วยพี่ตีหน่อยสิ โอ้ยน้องลิงแบบหิวอย่างเดียวเลยไม่ช่วยอะไรเราเลย เอ้ยถึงบ้านแล้ว เหมือนน้องลิงจะโดนหนามแน่ๆเลยทุกคน ไปเร็วถึงบ้านเราแล้วเฮ้ย ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านนะทุกคน เย้ได้ฝูงลิงมาสามตัวน่ารัก โอเคเดี๋ยวพี่ขวัญจะทำการปลูกต้นกล้วยก่อนนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าเรามีลิงใช่ไหมทุกคนน้องลิงกินจุมากเราจะต้องปลูกต้นกล้วยให้กับน้องด้วยนะคะอ้าวอันนี้พี่เว้นสอง ฮึบ ฮึบ อืมนั่นไม่ได้ด้วยโอเคต้องปลูกอย่างนี้ เราต้องปลูกให้มันมีความสวยงามเพราะมันจะคือสวนกล้วยข้างบ้านของพี่ขวัญนั่นเอง
Okay.
นี่ปลูกกล้วยปลูกกล้วย น่ารักมากเลยพวกแกเนี่ยเอากล้วยไปกินนะโอเค <laughs> ไปฉันจะไปนอนแล้วหิวกล้วยอะไรอีกเราไม่มีกล้วยให้กินแล้ว <laughs> จะหิวกล้วยอะไรอีกไปแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเราเปิดประตูต้อนรับน้องน้องไม่เข้ามา โอเคทุกคนนอนได้ไหมโอ้ยโอเคค่ะทุกคนสำหรับ part นี้นะคะพี่ขวัญก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะวันนี้เราได้ลูกสมุนมาทั้งหมดสามตัวเลยนะคะน้องลิงเห็นไหมน่ารักมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะจ๊ะวันนี้พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ